ไปต้องบอกว่าทั้งสะเทือนใจแล้วก็น่าตกใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นกรณีที่เจ้าอาวาสนี่นะครับได้มีการก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงวัยเพียง7 ขวบเท่านั้นแล้วก็คนที่ตกเป็นเหยื่อก็คือหลานนี่นะครับก็คือเป็นหลานของคุณยายท่านหนึ่งแล้วก็คุณยายเนี่ยทำงานก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ภายในวัดดังกล่าวด้วย
อืม อืม
คือคุณยายเนี่ยเริ่มเอะใจนะครับเมื่อหลานสาวของตัวเองเอ๊ะหายไปไหนก็เลยแอบไปย่องดูที่บริเวณหน้าต่างของกุฏิวัดปรากฏว่าไปเห็นภาพที่เจ้าอาวาสของวัดดังกล่าวกำลังก่อเหตุข่มขืนกระทำชำเราหลานสาวของตัวเองแล้วก็มีการเปิดหนังผู้ใหญ่ให้หลานสาวดูด้วยนะครับล่าสุดกันจอมพลังนำแม่ของเด็กหญิงวัย7
ครับ อืม โอ้โฮ อืม
ขวบเข้าร้องเรียนกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังจากถูกเจ้าอาวาสล่วงละเมิดทางเพศภายในกุฏิครับ ภาพน่าจะต้องติดตาคุณยายไปจนตายเลยก็ว่าได้มันสะเทือนใจจริงๆนะครับวันนี้นายกันณทัตพงษ์ไพบูลย์เวชหรือว่ากันจอมพลังพาแม่ของเด็กหญิงอายุ7
อืม ครับ
ขวบซึ่งถูกเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาล่วงละเมิดทางเพศภายในกุฏิเข้าร้องขอความช่วยเหลือกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับนี่ฮะเป็นช่วงวินาทีที่กันจอมพลังนะครับพาเด็กหญิงที่ตกเป็นเหยื่อนี่นะครับก็แน่นอนเป็นเด็กอายุเพียงแค่นี้แล้วก็ตามกฎหมายก็ยังคุ้มครองเด็กอยู่นะครับก็เลยเนี่ยฮะระหว่างที่พามาร้องเรียนกับรองโจ๊กก็ต้องใช้เสื้อเนี่ยคลุมใบหน้ารูปร่างหน้าตาของเด็กหญิงคนนี้เอาไว้นะครับ คุณกันจอมพลังกล่าวว่าวันเกิดเหตุยายซึ่งทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ภายในวัดแห่งนี้ได้พาหลานสาว2 คนไปทำงานด้วยแต่ต่อมาพบว่าหลานหายตัวไปจึงออกตามหา จนไปเห็นหลานสาวคนโตนั่งอยู่หน้ากุฏิของเจ้าอาวาสก็เลยแอบย่องดูที่บริเวณหน้าต่างของกุฏิวัดและก็พบว่าหลานสาวคนเล็กก็คือคนที่อายุ7 ขวบเนี่ยกำลังถูกเจ้าอาวาสล่วงละเมิดทางเพศรวมถึงมีการเปิดหนังผู้ใหญ่ให้หลานสาวได้ดูด้วยซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ยายเนี่ยเกิดอาการช็อกก่อนที่จะเข้าไปช่วยหลานออกมาแล้วก็เดินทางกลับที่พักทันทีครับ หลังจากนั้นเจ้าอาวาสได้ตามมาแล้วก็พยายามพูดคุยขอไกล่เกลี่ยบอกว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้กับคุณยายนะรวมถึงส่งเสียค่าเล่าเรียนให้กับหลานสาวที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศซึ่งตอนที่เจ้าอาวาสเข้ามาขอไกล่เกลี่ยแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศนั้นยายเนี่ยก็ได้มีการแอบถ่ายคลิปเอาไว้ทั้งหมดต้องชื่นชมยายเหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่น่าเสียดายก็คือถูกหญิงคนสนิทของเจ้าอาวาสเข้ามาขอคลิปที่ถ่ายเอาไว้ อ้างว่าจะนำไปต่อรองกับเจ้าอาวาสให้แต่สุดท้ายเป็นการทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองจนสุดท้ายมีการลบคลิปวิดีโอทั้งหมดไปแล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญก็น่าเสียดายนะครับเหลือแต่เพียงคลิปที่หลานสาวเล่าเหตุการณ์ให้คุณยายฟังเท่านั้นครับ ทางด้านของคุณแม่ของเด็กหญิงอายุ 7 ขวบเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2564 แต่เพิ่งจะทราบเรื่องเมื่อปี 66 ก่อนตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองพระนครศรีอยุธยาแต่ผ่านมา 9 เดือนคดีล่าช้าไม่คืบหน้าตำรวจอ้างว่าพยานหลักฐานยังไม่เพียงพอก็เลยส่งเด็กตรวจร่างกายแล้วก็ไม่พบร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันผ่านมานานกว่า
ครับ
2 ปีแล้วเบื้องต้นตำรวจเรียกเด็กไปสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพแล้วนะครับแต่ว่าคดีก็ยังคงอยู่ที่โรงพักเท่านั้นครับ ทางด้านของรองโจ๊กกล่าวนะครับว่าได้ติดต่อไปยังผู้กำกับการสภ.เมืองพระนครศรีอยุธยาแล้วเบื้องต้นทราบว่าพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องแต่ว่าทางผู้กำกับการยังไม่เซ็นนะครับตนจึงนัดให้นำสำนวนมาให้ตรวจสอบภายในวันนี้นั่นเองครับ
เป็นเรื่องเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับก็บอกว่ามีพระในพื้นที่ของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนะซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้างานของผมเองนะครับในฐานะผมเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการต่อต้านการค้ามนุษย์นะฮะเป็นผู้จัดการศูนย์การปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กนะครับนะก็วันนี้ก็จากข้อมูลของคุณแม่นะครับนะก็ยืนยันว่ามีพระรูปหนึ่งนะครับที่ทำการล่วงละเมิดทางเพศ ของน้องเขานะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ได้มีการไปแจ้งความที่สภ.เมืองพระนครศรีอยุธยาไว้นานแล้วไว้9 เดือนกว่าแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีความคืบหน้านะฮะจึงวันนี้ก็นำมาพบผมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็คุยกับผู้กำกับสภ.เมืองพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับก็เดี๋ยว บ่าย 3 โมงก็ให้เอาสำนวนมาให้ดูนะครับในรายละเอียดของคดีทั้งหมดนะว่าสำนวนรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดในสำนวนนิดนึงนะครับนะเพื่อจะได้ ตรวจสอบว่าพยานฐานเนี่ยเพราะว่าเหตุเกิด2 ปีที่ผ่านมานะครับนะแต่ว่าแม่เนี่ยมาแจ้งความแต่มาเดือนพฤษภาคม 6นะครับนะก็ แต่ถึงจะแจ้งช้าหรือเร็วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่หน้าที่ของตำรวจของพนักงานสืบสวนสอบสวนฝ่ายสืบสวนสอบสวนก็ต้องเร่งรัดหาพยานฐานนะครับนะถ้าสิ่งดังกล่าวนั้นเป็นจริงนะก็ต้องดำเนินคดีนะแต่ถ้า ไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นจริงก็ต้องอธิบายให้ผู้เสียหายฟังนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบ่าย 3 โมงเดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดทั้งหมด ถ้ามีมูลก็ต้องไม่สั่งไม่ฟ้องนะก็นะถ้ามีมูลก็ต้อง ไปดำเนินการใหม่ นะสอบสวนพยานฐานเพิ่มเติมเป็นพยานฐานใหม่ไปออกหมายจับได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวบ่าย 3วันนี้ผมนัดมานะครับ ถ้ามีพยานฐานเพิ่มเติมมีคลิปมีภาพถ่ายต่างๆที่เป็นจริงนะครับอย่างนี้ก็ต้องออกหมายจับพระ นะครับแล้วก็ต้องจับดำเนินการสึกอะไรต่างๆมีขั้นตอนอยู่แล้วนะครับนะ วันนี้ผมยังไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวจะไปคุยในรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับนะว่ามีคลิปคุณแม่ยืนยันว่ามีคลิปเสียงมีอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนนี้นะครับแล้วเอาพยานฐานมาว่ากันเลยนะครับคืออย่างนี้ถ้าพยานฐานมันถึงก็ต้องดำเนินคดีถ้าพยานฐานคือผมเชื่อมั่นนะครับว่าประชาชนทุกคนเนี่ยเขายอมรับในข้อเท็จจริงนะครับถ้าเราทำอย่างชัดเจนเช่นมันเหมือนบนโต๊ะก็เอาพยานฐานมากองบนโต๊ะเลยแล้วอธิบายเขาฟังนะว่าพยานฐานอันเนี้ยมันเพียงพอในการสั่งคดีอันเนี้ยมันไม่เพียงพอนะครับถ้าทำชัดเจนเนี่ยมันง่ายนะครับนะแล้วก็ เขาก็จะยอมรับนะครับครับผม
พนักงานรับคดีเนี่ยยศอะไรฮะ
เป็นรองสารวัตร
รองสารวัตร
ครับครับอันนี้ผมถามผู้กำกับก็บอกว่า ผู้กำกับก็เพิ่งมาได้2 เดือนนะผู้กำกับก็บอกว่า พนักงานสอบสวนบอกว่าพยานฐานนั้น ไม่มีพยานฐานที่จะบ่งชี้ว่าพระเนี่ยกระทำความผิด นะครับนะอันนี้คือสรุปแต่เดี๋ยวเนี่ยผมไม่เห็นสำนวนไงเดี๋ยวผมต้องขอดูนิดหนึ่งนะครับ
เสร็จนานอย่างกว่าจะถึงผู้กำกับหรือตั้งแต่ผู้กำกับคนเก่าหรือ
ตั้งแต่คนตั้งแต่ตอน ช่วงเปลี่ยนผ่านนะก็มาถึงคนใหม่กันแหละนะแต่เพียงแต่ว่าผู้กำกับคนใหม่เขายังไม่เซ็น นะเขาผู้กำกับคนใหม่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะไปสั่งไม่ฟ้องได้ยังไงในเมื่อ คุณแม่เขายังติดใจอยู่นะ
ในเมื่อพยานหลัก
นี่ครับ ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูว่า เนี่ยคำถามเหล่านี้ผมสงสัยนะเพราะว่าอย่าลืมว่าการสอบสวนเนี่ยนะสอบสวนโดยสหวิชาชีพถ้าเป็นเด็กนะ พูดง่ายๆว่าถึงระบบกฎหมายเราเป็นระบบการกล่าวหา ถึงแม้ไม่มีพยานฐานอะไรเลยก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเด็กยืนยันนะครับเขาเป็นผู้เสียหายนะครับแล้วก็การสอบสวนโดยสหวิชาชีพอย่างเงี้ยสามารถกล่าวหาได้เลย ถูกไหมครับแล้วก็เมื่อกล่าวหาแล้วแจ้งข้อหาแล้วออกหมายจับแจ้งข้อหาแล้วจับตัวแล้ว ก็มาดูพยานฐานอื่นแวดล้อมนะเช่นการเก็บผลทางนิติวิทยาศาสตร์เก็บผลต่างๆว่ามีการล่วงละเมิดการตรวจร่างกายต่างๆเหล่านี้นะครับนะทีนี้ส่วนนี้ เดี๋ยวต้องมาดูว่าพนักงานสอบสวนรับแจ้งเนี่ยทำครบหรือเปล่า นะส่วนนี้นะครับอ๋อไม่ครับไม่ครับคืออย่างนี้ วันนี้ก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นชั้นยศไหนก็ตามนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญคือ โรงพักเนี่ยจะต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนให้ได้พนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนให้ได้นะครับก็ทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะคือถ้าจะสั่งไม่ฟ้องก็ต้องเอาหลักฐานมากางให้เขาเห็นนะว่าหลักฐานมีแค่นี้แต่ถ้าหลักฐานมีเพียงพอก็ต้องสั่งคดี นะครับนะเดี๋ยวจะดูรายละเอียดทั้งหมด